หลับซะละ เป็นไงลูก ไม่ได้นอนเตียงนิ่มๆแบบนี้มาหลายคืน สบายใช่ไหมลูก
คุณนาย อาบน้ำเสร็จหรือยังเนี่ย
ยังค่ะ เสร็จแล้วจะบอก
อาบนานขนาดเนี้ย จะถูกที่ใครมาปั้นเป็นช้างหรือไงฮะ
ค่ะ รอไปก่อนแล้วกัน มันปู มันปูลูกตื่นเถอะมันปู มันปูครับ มาตื่นแล้วลูกมันปู มันปู
นี่ออกมาได้แล้วคุณนาย อาบเสร็จหรือยังคุณนายออกมาได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว
คุณแม่ นี่คุณจะทำอะไรฉันน่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณนาย แค่จะวิทยุไปชาร์จแต่เกือบโดนถีบยอดอกแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้ คุณจะจับข้อมือฉันใช่ไหม
ไม่ถูกตัวคุณสักนิดเดียวเลยคุณนาย จะบ้าได้ไง ฝันหรือเปล่า ฮะ ถึงว่าไม่ได้ยิน ปิดวิทยุทำไม จะตีเนียนนอนเตียงคนอื่นว่างั้น มันได้มากหน่อยเหรอคุณนาย ใจดีให้หน่อยนี่เอาใหญ่เลยนะฮะ
มันปู เรากลับไปนอนที่นอนของเราเถอะ
ตีหน้ามึนนี่
กับฉันอย่ามารักกันทิ้งฉันไว้คน